บ่าวอุดร
แม่นหยัง
ข่อยบอกให้เจ้าเซาเหล้ามาสามปีแล้ว
โอ้ชีวิตนี่ดีดีพี่น้องเอ้ยนะครับผม เอาพี่น้อง เป็กเหล้านะครับเฝ้าธุรกิจมืดบ่มีไผมากวน อ่าชื่นใจพี่น้องโอ้ย
ปาดโถมาอยู่นี่ตัวบ่าวอุดรนี่แหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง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 วะไปกันนะบ่าวอุดร
แม่นหยัง
ข่อยบอกให้เจ้าเซาเหล้ามาสามปีแล้ว
เอ้าข่อยก็เศร้าแล้วเด้ล่ะข่อยบ่ได้ไปไสข่อยก็นั่งกินนี่ล่ะสาวอุดร
เซาอยู่ไสนี่เจ้ากินอยู่นี่เจ้ากินอยู่นี่
เอ้าก็กินข่อยก็เศร้ากินแหมข่อยบ่ได้ไปไสเด้ล่ะข่อยก็เศร้าอยู่นี่
มันบ่แม่นความหมายจังซั่นเซาคือหยุดหยุดหยุดกิน
ข่อยก็หยุดข่อยก็บ่ได้แล่นกินนี่ล่ะสาวอุดร
เอาแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เจ้าเลยเอาที่เจ้าสบายใจแล้วแต่เจ้าเลย
มาสร้างว่าเถอะเว้ย